สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับสมาชิกนะครับเพื่อนๆทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็ พี่ๆเพื่อนๆนะครับทางฝั่งพี่น้องสปปลาวทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็พบกันนะครับกับแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็เป็น แนวทางของวันจันทร์นะครับผม สถิตินะครับเนาะในอาทิตย์ที่แล้วนะครับพี่ๆน่าจะมา น่าจะมา มารูดสองวันนะครับเจาะหนึ่งวันเนาะวันจันทร์น่าจะมารูดวันพุธนี้น่าจะมา มารูดด้วยแล้วก็เจาะด้วยนะครับส่วนวันศุกร์นะครับวันศุกร์นี้ก็มารูดนะครับพี่ๆวันศุกร์เนี่ยผมไม่มีผลสรุปให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมนะครับเพราะว่าผมน่าจะลืมน่าจะลืมแผ่นตัวเนี้ยไว้ไว้ที่ทำงานนะครับพี่ๆเนาะก็ในวันล่าสุดในวันวันศุกร์เนี่ยผมมา มาสายรูดนะครับเนาะเขาออกหกแปดแต่ของเราไม่มีเลขแปดนะครับมาแค่รูดหกนะครับ สำหรับแนวทางวันจันทร์นะครับผมชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับแอดก็ทำตามสูตรคำนวณนะครับแนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับพี่ๆ เด่นตารางนะครับวันจันทร์ผมให้ไปที่เลขศูนย์ เลขเจ็ด เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขแปด เลขเก้านะครับหนึ่งสี่ศูนย์แปดเจ็ดเก้านะครับ มาดูในตัวประกบคู่นะครับพี่ๆตัวประกบคู่เนาะก็จะมีที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับก็จะมีที่เจ็ดหนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์แปด ศูนย์สี่นะครับ เด่นตารางนะครับผมก็จะเป็นที่เลขศูนย์ แล้วก็ เลขเจ็ดนะครับศูนย์กับเจ็ดนะครับผม สามตัวนะครับผมให้ไปที่ศูนย์เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดศูนย์ สี่นะครับศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์สี่นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขศูนย์เนาะ นะครับวันจันทร์เนี่ยวันจันทร์ผมให้วิ่งรูดที่ศูนย์นะครับหรือท่านใดชื่นชอบเลขเจ็ดนะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผม วิ่งรูดที่ศูนย์นะครับเนาะแนวทางวันจันทร์นะครับ แนวทางผมนะครับอาจจะไม่มีเขาเรียกว่าสูตรคำนวณให้รับชมนะครับพี่ๆเนาะก็อาจจะผมคิดคำนวณตัวเลขมาไว้แล้วแล้วก็เอามาวางให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับ ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ